จับแล้วเจ๊นกถ้ำหลวงหลอกให้โอนเงินอ้างจะฝากคนเข้าทำงานในอุทยานแห่งชาติถ้ำหลวง เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม เจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวนำโดยพันตำรวจโทอวิรุธสุขแย้มสวกกสอง สืบสวน บกททสอง ร่วมกับสถานีตำรวจท่องเที่ยวสอง เชียงราย กก ศูนย์จุดสอง บกททสอง สืบทราบว่าได้มี นางสาวฤทัยวรรณหรือเจ๊นกอายุ สี่สิบ ปีชาว ตำบลโป่งผา อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย อดีตพนักงานราชการอุทยานแห่งชาติ ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน เตรียมการ ตำบลโป่งผา ซึ่งถูกออกหมายจับศาลจังหวัดเชียงรายที่จเศษหนึ่งร้อยเก้าสิบสามส่วนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้อหา ร่วมกันฉ้อโกงประชาชนโดยได้กระทำด้วยการแสดงข้อความอันเป็นเท็จต่อประชาชน ภายหลังไปพักอยู่บริเวณหน้าบ้านหลังหนึ่ง ที่หมู่หก ตำบลป่าแงะ อำเภอป่าแดด จังหวัดเชียงราย จึงได้ร่วมกับสภ.ป่าแดด จังหวัดเชียงราย กกสสสอง บกสสพห้า กกสสพจวเชียงราย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้นำหมายจับเข้าไปแสดงตัวเพื่อจับกุม ซึ่งนางสาวฤทัยวรรณยอมรับว่าตัวเองเป็นบุคคลตามหมายจับจริงและไม่เคยถูกจับกุมมาก่อน เจ้าหน้าที่จึงควบคุมไว้และนำไปลงบันทึกจับกุมที่สภ.ป่าแดด รวมทั้งได้ตรวจสอบในระบบคดีก็พบว่านางสาวฤทัยวรรณยังมีหมายจับค้างเก่าอีกหนึ่งหมายในฐานความผิด เป็นเจ้าพนักงานของรัฐปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติอย่างใดในพฤติการที่อาจทำให้ผู้อื่นเชื่อว่ามีตำแหน่งหรือหน้าที่ ทั้งที่ตนมิได้มีตำแหน่งหรือหน้าที่นั้นเพื่อแสวงหาประโยชน์ที่มิควรได้โดยชอบด้วยกฎหมาย จึงนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองเชียงรายเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายไปพร้อมๆกัน สำหรับนางสาวฤทัยวรรณหรือเจ๊นก มีชื่อเสียงหลังจากพ้นเหตุการณ์กู้ภัยทีมหมูป่า สิบสาม คนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ไปแล้วและทางหน่วยงานราชการต่างๆ โดยเฉพาะกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์ ได้เร่งพัฒนาพื้นที่ถ้ำหลวงรองรับผู้คนที่ไปเยือน ปรากฏว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้มีชาวบ้านหลายรายแจ้งความที่สภ.เมืองเชียงรายว่าถูกเจ๊นกหลอกให้โอนเงินไปให้รายละประมาณ เจ็ดหมื่น บาท อ้างว่าจะฝากคนเข้าทำงานในอุทยานแห่งชาติถ้ำหลวง ในปีเดียวกันยังถูกพ่อค้าแม่ค้าหลายรายแจ้งความเจ๊นกพร้อมพวกรวมสามคนว่าเรียกรับเงินรายละ หกหมื่น บาท แลกกับการได้สถานที่ขายสินค้าหน้าถ้ำหลวง ทำให้ต่อมาสังกัดได้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบเจ๊นกและไล่ออกจากราชการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมา อย่างไรก็ตามหลังจากนั้นก็ไม่มีคนพบตัวเจนก ต่อมาตำรวจท่องเที่ยวสืบทราบว่ามีบุคคลคล้ายเจนกไปอยู่ที่อำเภอป่าแดด ดังนั้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงไปตรวจสอบอีกครั้งและประสานกับหน่วยงานต่างๆเข้าไปจับกุมตัวดังกล่าวในที่สุด